วันนี้เนี่ยเราก็จะมากระชับในส่วนของน่องนั่นเองค่ะ มีหลายคนเลยนะคะที่ request เข้ามาว่าอยากได้ท่าลดน่องท่ากระชับน่องนะ วันนี้ดาวก็เลยรวบรวม สิบ ท่าที่เห็นผลดีที่สุดในการกระชับน่องมาให้นะคะ ซึ่งดาวต้องบอกก่อนค่ะว่าการลดน่องเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะลดเฉพาะส่วนได้นะคะ เวลาที่เราออกกำลังกายลดน้ำหนักน้ำหนักหรือว่าไขมันเนี่ยมันจะหายไปทั้งทั่วร่างค่ะ ก็คือเวลาเราออกกำลังกายไปเรื่อยๆเนี่ยน่องตรงนี้มันก็จะดูกระชับลงนะคะ เพราะว่าไขมันมันลดลง แต่ว่าใครนะคะที่น่องใหญ่อาจจะเป็นเพราะกล้ามเนื้อการออกกำลังกายมันก็จะช่วยกระชับนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะลดขนาดกล้ามเนื้อได้ค่ะ แต่ยังไงนะคะดาวก็แนะนำให้ทำตามคลิปนี้ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าน่องเรากระชับมันก็จะดูสวย เวลาที่เราใส่เสื้อผ้านะคะ โดยเฉพาะขาสั้นเนี่ยหลายคนไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญเนี่ยคลิปนี้คุณสามารถยืนทำได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะทำที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ค่ะเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายของวันนี้กันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับท่าแรกของเราค่ะ จะเป็นท่าซูโม่นั่นเองนะคะเขย่งหนึ่งข้างนะคะ ลงไปเสร็จปุ๊บบิดนะคะ กลับมาฝั่งนี้เขย่งไว้ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวเราเน้นทีละข้างกันก่อนเลย ท่านี้จะเมื่อยนิดนึงนะคะ เพราะด้วยความที่เราจะต้องเขย่งนิดนึงค่ะ ท่องไว้อยากได้ <laughs> น่องเราจะต้องทรมานร่างนิดนึงค่ะ และบอกเลยนะคะสิบท่าที่คุณกำลังจะทำในวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกกระชับค่ะ ในส่วนของน่องนะคะ จริงๆแล้วดาวเคยทำคลิปกระชับน่องเนี่ยหลายคลิปเลย แล้วมีคนเห็นผลลัพธ์เยอะมากๆนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตค่ะ ว่าท่าที่โดนมากกว่านั้นเนี่ยเป็นท่าอะไรก็คือท่าวันนี้เลยนะคะอ่ะต่อไป เหมือนเดิมนะคะ เขย่งลง บิด พร้อมนะคะ ปึ๊บ โห เมื่อยเนาะ เห็นแบบท่าง่ายๆ เมื่อยมาก ท่านี้ดาวแอบแถม ต้นขาไปด้วย ใครที่มีปัญหาขาเบียดนะคะ ดาวแถมไปให้เลยนะ ไม่มีปัญหาขาเบียดก็ทำก็ดีค่ะ จะได้กระชับต้นขา โอ้โห ท่าสองก็น่องเริ่มแล้ว เริ่มเบิร์น วันนี้จะมีท่าเขย่งเยอะนิดนึง โอเคค่ะ โอ้โห น่องแบบ เริ่มเมื่อยแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะทำท่า ข้อธรรมดานี่แหละค่ะ ลงไปเสร็จปุ๊บขึ้นมา เขย่ง หนึ่ง สอง สาม ลงไปต่อ อ่า ดี นิ่งๆนะคะ ขึ้น หนึ่ง สอง สาม ค่อยลง เขย่งบนไว้ หายใจด้วย อย่ากลั้นหายใจช่วงที่เขย่งนะคะ โอ้โห ยิ่งเราเขย่งนานยิ่งดี ให้กล้ามเนื้อน่องได้ทำงาน ไม่ต้องกลัวว่าน่องจะใหญ่นะคะ ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราใช้แค่บริเวณเรา มันจะช่วยกระชับน่องมากกว่า อ่ะ ต่อไป กระโดดเชือกกัน นี่นะคะ คีย์หลักก็คือ อย่าเอาปลายเท้าลง ลงแค่ พูดผิดค่ะ ลงแค่ปลายเท้าอย่าเอาส้นลง นี่ยิ่งเรากระโดดสูงยิ่งดีค่ะ เพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อน่องเราได้ออกแรงนะคะ อยากเห็นผลมากขึ้นกระโดดขาคู่เลย เยี่ยมมาก ลงแค่ปลายเท้า ส้นยกอยู่ตลอด ห้ามพักส้น ใครทำจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะ ว่าเห็นผลเป็นยังไงบ้าง ทำต่อเนื่องค่ะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ ลองดูว่าน่องเราจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหน ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ต่อไปค่ะ เขย่งไว้นะคะ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขย่งไว้ ห้ามเอาส้นลง หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โห สุดยอด น่องไม่กระชับให้มันรู้ไป ดีมากค่ะ สวย ไป โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ท่า signature นะคะ เอาส้นชนกัน จากนั้นลงไปข้างล่าง เสร็จปุ๊บขึ้นมาเนี่ยค่ะ เขย่ง เห็นไหมคะ แล้วก็ลงไปต่อ ค้าง ลง เวลาเขย่งนะคะ แล้วก็ลงเนี่ยส้นจะต้องติดกัน ห้ามแบะส้นออกนะคะ ท่านี้จะโดนในส่วนของน่องด้านในนะคะ ส่วนน่องน่องด้านนอกเนี่ย เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกท่าหนึ่งนี้ค่ะ แล้วก็ลง แตะขึ้นมา เขย่ง โอเค ต่อไปน่องด้านนอกกันบ้าง เป็นท่า A ค่ะ หรือว่าเป็นท่า V คว่ำนะคะ เว้ย เซ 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 <laughs> ท่านี้นะคะไม่ไม่ต้องย่อนะคะขึ้นมาเลย ก็ลง ขึ้นมา ลง แบบนี้ค่ะ ใครที่เขย่งได้นานกว่าดาวนะคะค้างไว้ได้นะไม่จำเป็นต้องทำพร้อมกันนะคะ เขย่งนานยิ่งดีค่ะ นี่คือโดนน่องด้านนอกนะคะ ฮู้เหงื่อซึมเลย บริหารน่องแต่เหมือนออกทั้งตัวเลยนะคะนี่คือไขมันที่มันลดเนี่ยจะลดทั่วล่างเนาะ แต่ตอนนี้กล้ามเนื้อที่เรากำลังกระชับอยู่เนี่ยเป็นในส่วนของน่องนั่นเอง งั้นน่องเรามันก็จะเล็กลงนะคะด้วยความที่ว่าไขมันมันลด และมันจะกระชับขึ้นด้วย ต่อไปค่ะ ฮู้เหนื่อยเลยต่อไปนะคะเราจะเหวี่ยงแขนค่ะ งี้นะคะแล้วก็ขึ้นไปเลย ค้าง มาเราทำแบบลองค้างดูไหมว่าเราได้นานขนาดไหนอ่ะค้างอยู่ไปเลย สี่สิบวิเอง ค้างค้างยิ่งดิ้งได้ยิ่งดีนะคะแต่ว่าถ้าอยากเดินไปเดินมานิดนึงก็ได้พอยต์สำคัญก็คือว่า ส้นห้ามลงเด็ดขาดนะ challenge ตัวเอง challenge ตัวเอง ยกไว้ โอ้โห เมื่อยมาก เดินเดินนิดนึง การเดินมันทำให้ยากขึ้นเหมือนกันนะลองดูค่ะ เหมือนใส่ส้นสูงเลยเนาะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นท่า lunge นั่นเองค่ะท่า lunge ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะให้เป็นท่าถอยละกัน ยกนี้นะคะไม่ไม่ต้องกลับมาแล้วนะคะค้างไว้ตรงนี้เลย ยก ลง ยกจับดูน่องตัวเองแข็งไหมถ้าแข็งแสดงว่าได้ออกแรง แนะนำนะคะถ้าพวกนี้ไม่ต้องไม่ต้องเอาดัมเบลเพิ่มขึ้นมาใช้แค่ bodyweight เราก็พอแล้ว นอกจากว่าถ้าอยากเพิ่มขนาดกล้ามเนื้อนะคะเราอาจจะถือดัมเบลหนักๆได้แต่คิดว่าหลายคนในนี้ไม่น่าจะอยากได้น่องใหญ่เนาะ เพราะจะเป็นผู้ชายนะคะผู้ชายเขาชอบ train น่องค่ะเอาอะไรหนักๆมาใส่นะคะแต่สำหรับผู้หญิงอย่างเราเนี่ยดาวมองว่า แค่ bodyweight ก็น่าจะโดนมากแล้วนะคะ โอเคสลับข้าง ใครชอบคลิปนี้นะคะ กดคอมเมนต์รัวๆกดไลค์รัวๆเลยนะคะ เพราะถ้าชอบกันเยอะอาจจะทำซีรีส์ต่อให้จะมีท่าที่ดีกว่านี้อีกนะคะเดี๋ยวจะไปหามาให้นะคะ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าชอบก็อย่าลืม subscribe ด้วยค่ะ กำลังใจดีๆนะคะตอนนี้เนี่ยช่อง Fit Kab Dao เรา เจ็ดแสน กว่าแล้วนะคะ เจ็ดแสนห้าพัน นะคะโอ้โหดีใจมากเลยที่หลายคนติดตามกัน ถ้ายิ่งมีคน subscribe เยอะๆแบบนี้แล้วมีคนดูเยอะๆเราก็มีกำลังใจนะคะในการทำคลิปฟรีๆให้ทุกคนได้ มาออกกำลังกายมาฟิตหุ่นด้วยกันเป็นไงบ้าง ชวนคุยเยอะเลยตอนนี้คือ น่องคือไม่รู้สึกแล้ว โอเค โอเค เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากนะคะ ก็ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดแชร์ และกดไลค์ กด subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยที่ทุกคนติดตามกันเนาะส่วนวันนี้ดาวไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ คอมเมนต์บอกด้วยว่าชอบ เดี๋ยวมาทำซีซั่นสองให้ค่ะ ลงเลยนะคะ
แจกโปรแกรมระเบิดไขมัน ห้า วันฟรีค่ะ วิธีรับโปรแกรมง่ายๆเลยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ แล้วพิมพ์ว่า เอฟ เค ดี แค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ของ Fit Kab Dao และรับโปรแกรมได้แล้วค่ะ แจกแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลย